เราพามาไหว้พ่อปู่กันนะคะพ่อปู่ พ่อปู่ชีวกนะคะ ขอพ่อปู่ชีวกบรมครูหมอชีวกะกุมารพัฒน์จงประทานพร ให้เหล่าบรรดา ผู้ที่ติดตามช่องพิรุณรักชาแนล หลุดพ้นจากโรคโควิดทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงสาธุ ด้านในก็จะเป็น นะคะ พระเก่าแก่นะคะ ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สาธุสาธุเจ้าค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะทุกข์ก็ทุกข์จะมานั่งร้องไห้อยู่มันก็ไม่ใช่ เราต้องมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ ปัญหามีอุปสรรคมีกันทุกคนนะคะแต่ว่าทุกคนก็ต้องสู้นะคะนะคะ ต้องสู้ ปัญหาทุกอย่างย่อม ย่อมมีทางออก นะคะ อ่ะ เราจะพามาไหว้ พี่กุมารกันนะคะ พี่กุมาร พามาไหว้พี่กุมารกันนะคะ ไปแช็คไปไหนหมด จุกจัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าพิรุณรักสังกัดทองผู้เกิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าสองเจ็ด ปีชวด ขอกราบสักการะบูชาพี่จุกพี่จัน ขอบารมีของพี่จุกพี่จันจงประทานพรเลขโชคลาภมงคล ให้ข้าพเจ้าสองตัวตรงๆ ขอให้เลขสองตัวนี้ ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หากพี่จุกพี่จันประทานพรเลขโชคลาภมงคลสองตัวตรงๆ และข้าพเจ้าพิรุณรักสังกทองนำไปซื้อนำไปเสี่ยงดวงนำไปเสี่ยงโชค และมีโชคมีลาภถูกรางวัล ข้าพเจ้าจะนำน้ำแดง สิบสอง ขวดมาถวายแด่พี่จุกพี่จัน ขอพี่จุกพี่จันเมตตาประทานพรเลขสองตัวตรงๆ ให้ออกงวด ให้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ด้วยเถิด สาธุ ขอสองตัวตรงๆนะพี่จุกพี่จัน
ขอสองตัวตรงๆ พี่จุก ให้มาสองอันเลย ดูเอานะคะทุกคนเป็นเลขอะไร ขออีกทีเถิด เลขอะไรนะพี่จุกพี่จัน
ขอสองตัวได้สามตัวเลย
พี่จุกพี่จันเลขไหนกันแน่ ขอให้โชคดีแล้วกันนะพี่จุกพี่จันถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆก็จะซื้อน้ำแดงมาถวายสิบสองขวดนะ ให้ได้เงิน หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะถึงจะเอาน้ำแดงมาถวายนะสาธุ
ขอให้กลับไปโชคดีนะพี่จุกพี่จัน